สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง PV Center ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ เป็นปากกาน่ารักค่ะ เป็นปากกาลูกลื่นหัวการ์ตูนนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีหมึกสีน้ำเงินนะคะ เขียนลื่นเขียนดีไม่สะดุดเลยนะคะ ลวดลายก็จะน่ารักแบบนี้เลยค่ะ มีสีสันสดใสนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพกพาง่าย น้ำหนักเบามากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมี2แบบมานำเสนอนะคะ แบบที่1ก็คือตัวนี้จะเป็นขนาดหัวนะคะ 0.38 นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นขนาดเส้นนะคะ 0.5 ค่ะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็จะเป็นปากกาน่ารักคล้ายๆกันนะคะ เป็นรูปแบบเหมือนกันเลย นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู สีขาว แล้วก็สีส้มออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเข้มๆ สีสันสดใสหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีแดง และตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษหน่อยก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นที่จับนะคะที่นิ่มมือค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพู สีขาว เราจะมาลองที่ขนาดลายเส้น 0.38 ก่อนนะคะตัวนี้จะเขียนดีเขียนลื่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นเล็กนิดนึง ก็จะเป็นแบบกดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น 0.5 นะคะนี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่กว่านิดนึง แต่ทั้งคู่จะเขียนดีและเขียนลื่นมากเลยนะคะ เขียนไม่สะดุดเลยค่ะ แล้วสำหรับปากกาน่ารักของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมาเป็นในรูปแบบแพ็คนะคะ 1 แพ็คก็จะมี 10 ด้ามนะคะ คือคุ้มมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ 10 ด้ามนะคะ ใน 1 แพ็ค แล้ว 1 แพ็คนะคะก็จะมีราคาแค่เพียง 185 บาทนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ